ดอกงามครับนี่ นี่พี่น้องดอกนึงครับ กำลังงามเลยครับ สวัสดีครับพบปอกับบ่าวนัดสารพัดเห็ดคือเก่าครับ มื้อนี้มาเก็บเห็ดครับพี่น้องก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับมื้อนี้ว่าสิหมานบ่หมานครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กันกับสาวกอคือเก่าครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
ครับมาลุ้นนำกันครับมื้อนี้ นี่พี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดผึ้งขาลายครับดอกน้อยๆครับ
อืม
น้อยงามเลย
ตะปุอยู่เนาะ
พี่น้องสองดอกข้างในสามดอกคุณต้นน่ะ ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง ดอกกำลังงามเลยเนาะ
ดอกคือขาใหญ่ค่ะ
ดอกอ้วนขาใหญ่ครับนี่ครับ เก็บมาเอาหันกัน ได้แน่อยู่ครับ ไปครับมื้อนี้ก็มาลุ้นนำกันครับมื้อนี้ ก็มาพอกันยามเช้าๆของวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมพศหกสี่ครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาซองเห็ดครับ พาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดครับมื้อนี้
ดอกดำมันแนมบ่เห็น
เห็ดผึ้งเลือดผึ้งขาลายพี่น้องงามๆเลยครับ
ดอกตุปุเลย
ดอกอ้วนๆงามๆครับ ก็มาลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้บรรยากาศดีอยู่ครับเนี่ย ฟ้าแจ้งแดดออกอยู่ครับมื้อนี้ ไปลุ้นกันครับสาวกอยครับมื้อนี้ เห็ดแดงหนางามๆนะครับ พีครับ
ดอกใหญ่ให้เนาะ
ดอกใหญ่เนาะ คือยังเห็ดนางแหล่นี่เนาะ
ดอก ดอกนี้เท่า ดอกนี้
ดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่พี่น้องเห็ดผึ้งเลือดผึ้งข้าลายครับ ดอกน้อยๆงามพี่น้อง
ดอกงามๆเลย
ดอกกำลังงามนะครับ นี่ครับสองดอกครับ นี่สองดอกครับ ดอกกำลังงามเลยครับ ดอกน้อยๆงามเลยครับ
พอดีงามเลยนะ
ดอกหนึงครับพี่น้องเห็ดผึ้งเลือดผึ้งข้าลายดอกงามๆนะครับ จีน้อยก็ปกไปคือเก่าครับพี่น้อง
ดอกนึง
ดอกหนึงครับ ใหม่เต็งมันเนาะ
ไม่เต็มเกือบบ่เห็น
มันสิขึ้นบ่ได้ สองดอกครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดครับ ผึ้งเลือดผึ้งข้าลาย
ดอกใหญ่แล้ว
ดอกบานแน่ละพี่น้อง
ดอกนี้
ดอกนี้ก็แม่กินไปแน่แล้วครับ ดอกหน่อยมัน
เก็บบ่ลงมาอยู่ทางแฮะ
อืม พอแล้วครับ ดอกงามๆเลยเนาะ
อืมดอกงาม
ขาอ่อนๆงามๆเลยครับนี่แม่นบน
แม่นจ้ะ
กำลังงามเลยพี่น้อง
ดอกนึง
นี่ครับดอกนึง
ตะปูน
ห่มนี่ขาอ่อนๆเนาะห่มนี่เนาะ
ดอกหวาน
นี่จะขาอ่อนๆงามๆ
ดอกนี้บานแน่เลย
ดอกนี้คือบานแท้เอาได้ปะนะ
แข็งอยู่
นี่ครับดอกหนึ่ง
ดอกนี้ยังงามเลย
ดอกน้อยๆงามเลยครับ นี่จะดอกงามๆเลยพี่น้อง ดอกหวานๆขาใหญ่ๆครับ
ดอกน้อยๆเนาะ
ดอกปุกๆอยู่ หอมนี่ก็มีแต่ขาอ่อนๆนะพี่น้อง เฮ็ดหยัง
อืม
ครับ เฮ็ดแดงนาแดงฉ่ำครับดอกงามๆเลย
แข็งดีนะ
ดอกนึงครับพี่น้อง ขาอ้วนใหญ่ๆเลยครับ
อืม
พี่น้องดอกนึงนี่
มันแปลนหน่อยสิเฮาก็เอาไว้บ่ได้
โอ้ยขา
ใหญ่ฮะ
พอแล้วครับ เฮ็ดผึ้งเลือดครับผึ้งเลือดผึ้งขาลาย
ดอกงามเนาะ
ดอกงามๆเลยครับ
บาน
นี่ครับดอกนึง
บานละหน่อย
ดอกบานแล้วพี่น้องหัก ดอกหน่อย นี่ครับ ดอกงามๆเลยครับ ขาหวานงามๆครับ ดอกงามๆเนาะ
ดอกยังหน่อยอยู่เนาะ
ดอกงามๆเลยครับ จูมงามเลยพี่น้อง
งามเนาะ
นี่พี่น้องดอกนึงครับ หอมละดอกสองดอกพี่น้อง เริ่มห่างแล้ว ครับ ดอกงามๆเลยครับ
ดำดำเนาะ
ดอกดำๆ แล้วแต่ห่มเนาะ
อือฮึ
ห่มดอกดำดอกเหลืองๆก็มีครับพี่น้อง
สีนี่สิหายากแน่
ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกน้อยๆงามๆครับ เริ่มห่างเนาะ ห่มละดอกสองดอก เฮ็ดออกมือเดียวสองมือ
งาม
วันนี้มือที่สาม มือที่สามเริ่มห่างครับ ขามด่วนยังไงเลยพี่น้อง ดอกงามครับ
ว่าอ้วน
ไอ้คือมีดอกเดียวผู้ห่มนี่ เหลิมห่างเนาะ ดอกงามๆครับพี่น้อง
อืม งามเลยเนาะ
ดอกงามๆเลย แม่งกินไปแน่แล้วครับดอกนี้ ก็ยังงามอยู่ครับดอกหนึ่งครับ ผู้นี้ครับดอกหนึ่ง ดอกนี้ดอกใหญ่เนาะ
แข็งดีอยู่เด้
นี่อีกปะ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง ดอกงามๆเลยพี่น้อง เอาสักกอย นี่ปะทางหน้า
ดอก
เห็ดแดงนะแดงฉ่ำครับพี่น้อง
ดอกจำพอดีเนาะ
ดอกจุ่มๆงามเลยครับ พี่น้องเห็ดเผึ่งเลือดเผึ่งข้าไล่ครับ ดอกงามเลยครับ ดอกกำลังงามเลยครับ พี่น้องดอกหนึ่ง สองดอก
ดอกนี้เอาบ่ได้ดอก ดอกเดียว
ครับดอกหนึ่งครับ น้องสองดอกจุ่มๆครับ ดอกงามๆเลยครับ
งามเนาะ นี่ดอกนึง เห็นบ่
น้องดอกนึงนี่
โอ้ยแมงกิน
แม่งกิน ไปแน่หรอครับ
เห็นดีละ สองดอกนี่ดอกที่ทางคุณเด้อ
สองดอกครับ
มันแดงจริงคือกันเด้อ
เอ้ย เอาไว้ให้กินกือกินเช้าไปนะ
เอาไว้ก็เอาไว้
นี่ครับดอกนึงครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง มีอีกบ่ ใช่ พี่น้องสองดอกงามๆเลย
ดอกเนาะ ดอกงาม
กำลังงามเลยเนาะ นี่พี่น้อง สกอยเป็นพอแล้วครับ
ดงเห็ด
ดอกงามเนาะอยู่นี่เนาะ แต่ขาอ้วนครับเนี่ย ดอกงามอยู่พี่น้อง
ดอกงามๆเนาะ
นี่จะดอกหน่อยงามเลยครับ
อืมดอกนี้
พี่พี่น้องพี่
งาม
จุ่มกันอยู่พี่ ดอกกำลังงามเลยครับพี่นี่ เป็นเงาเป็นเงาอยู่เนาะ
นี่ออกคล้ายเติบเนาะ
วานมาบ่ได้หาเบิงคักพี่น้อง
บางใบไม้
บางใบตองดอกมันยังหน่อยมันบ่เห็นมันครับ มามันนี่ขึ้นหลายดอกอยู่ห่มนี่ ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง
ดอก
โอ้ ทางในพุ่นเถาเบิดเนาะพุ่นเนาะ
บ่เห็น
เห็นบ่พี่น้องพุ่น
ได้มาเบิ่ง
ดอกเถาเบิดทางในสองดอก มีอีกบ่
อืม
นี่พี่น้องดอกหนึ่งครับ ดอกก็งามเลยพี่น้อง เห็นไหม ดอกคานอ้วนงามเลยครับ ชอกอยดอกหนึ่งเนี่ย กำลังงามเลยครับ
งามเลย
หอมนี่ก็ออกหน่อยพุ่นเนาะ ออกสองดอกครับหอมนี่ ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้หมานแน่อยู่ครับ เต็มตาอยู่พี่น้องเห็ดเผิงมีแต่งามๆครับเผิงเลือดเผิงขาลายครับ เห็ดเผิงขาวแน่เผิงดำแน่ครับหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ กำงามอยู่ครับมื้อนี้ เห็ดก็เริ่มสิเบิดแน่แล้วพี่น้องพอได้เล่มแน่อยู่ครับ เปลี่ยนมือมากพอได้เล่มพอได้แกงอยู่พี่น้อง ดอกงามๆอยู่ครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากพี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube บ่าวนัดสารพัดเห็ดไว้นำในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปของวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมพศหกสี่ก็สิได้จบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ